ไหนไหน นี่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 เอาจิ้ม
Kit, cat.
น่ะ น่ะเนี่ย
Kitten. Hamster.
โอ้เก่ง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  ไหนเงี้ยวเงี้ยวอ่ะ
Kitten.
โอ้ยเก่งยังเลย คนอะไรเก่งสอบได้ที่หนึ่งเลยนี่
Cat,
ในห้องต้องสอบได้ที่หนึ่ง
cat.
น่าเนี่ย
Kitten. Hamster.
ไหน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 ทำให้น้าไปดูดิ
Kitten.
อ่า ไหนปลาไหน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 ตัวไหนปลา ปลา
Dog.
สุนัขตัวไหนนั่น สุนัขตัวไหน
Dog.
นั่น
Dog. Cat, kitten.
อืม
Chick.
อืม นั่นเจี๊ยบเจี๊ยบ
Kitten.
นั่น อืม
Hamster.
นั่นหนูหนู อืม
Kitten. Cat, cat.
นั่น
Pets. Dog. Puppy.
อืม
Puppy.
นั่น
Puppy.
โอ้ เออทำไมไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลวันสักหน่อยเลย กำลังรื้ออะไรครับแหมม ฉีกทิมเลยบ้านี่ กลับมาถึงแม่ตีแท้ ฉีกออกเป็นชิ้นๆเหรอหนังสือ หนังสือไม่เรียนเลยครับทำไมต้องฉีกทิ้ง โอ้ย มาเงือดไหลแท้เนาะ เออมึงเออเออเขา เออ ฉีกจิ้มแล้วเออหมาจอกตัวนี่ แม่งจังว่าวะนี่เอาเอาแมงมาตีวะนี่แหละกลับมา เออเออนั่นละแมงฉีกทิมเลยวะ หนังสือสื่อไม่เลี้ยนฉีกทิมหมดเลย เออ อย่าหล่อว่าวะนี่ มาเบิ่งเอาเด้อลูกผู้ใด อืมบานี่เขานิ้วโป้ออกบ่ได้มึงจะจื้อ ฉลาดหลายบ่เงิดออกเองโลด ไผบอกอยากไปสูบ มึงจะรอบ่เอาเอาขนออกได้บานี่ มึงจะจื้อ มึงจะฉีกมา เอา เอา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  ไอ้บอกมึงเอาเข้าไป มักหมาจอก นี่แล้วฉลาด หลายอ่ะ เออ เหยียบลงไปหนังสือเรียนน่ะ เอาหยังหยังหึ ถือแสแท้ ฉีกทิมัด ยายเย็นมาตีบัดนี้ล่ะ นั่น เอานิ้วมือแง่อีกละเออเออเออแง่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 เออหันขา เออเออเออ โอ้ย อย่างนี้ นะ ชุบไปเลิกๆลูกแง่เข้าไปเออเออเออ เออออกก็ได้บ้านี่สมน้ำหนังบ่ อืมอืม อย่าไปเหยียบหนังเสือมึง ทำอะไรครับ เลวาน ทำอะไรครับ
เด็กๆจ๊ะ ฉันกำลังรออยู่ตรงนี้นะ
นั่น ให้แต่เขาล้อนั่นล่ะ จิ้มนี่ก่อน
ยอยักษ์ คอควาย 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 คอสอสาสอสาลา กอสอสาลา
My body.
ร่าง ผมยาวสลวย สางผมยาวสลวย สางด้วยแปรง
My body.
ร่างผมยาวสลวย สางด้วยแปรงหวี แขนเคลื่อนไหวคล่อง
My body.
ร่างกายของหนู ผมยาวผมยาวสลวย สางด้วยแปรง
Apple.
แอปเปิ้ล
My ball. Ball.
Frog. Frog. My body.
ร่างกายของหนู ปากยิ้มนะปากยิ้มน่ารัก ทักทายอ่อนหวาน ปากยิ้มน่ารัก ทักทายอ่อนหวาน
เฮ้ยเสียงเหมียง